วันสุกรีแวมามะ นายอำเภอยะรัง นำทีมขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร ในกิจกรรมผู้นำต้องทำก่อน ตัวอย่างที่เป็นจริง และขับเคลื่อนกิจกรรมปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งเป็นกิจกรรมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว และสถานการณ์วิกฤตต่างๆ รวมทั้งเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ โดยมีการปลูกพืชผักดังนี้
Mek gi dah mek.